สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมพอดีกำลังจะแพ็คของครับ ส่งให้พี่ลูกค้าที่สันทรายที่เชียงใหม่นะครับผมก็เลยขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันดูเข้มๆบางคนอาจจะชอบสไตล์แบบเข้มๆไม่ชอบแบบเรียบๆไงคือตัวนี้จริงๆมันเป็นรุ่น Casio กลุ่มมาตรฐานเขาเรียกว่ารุ่น standard นะครับก็คือจะทำเป็นสายเหล็กทั่วๆไปอะไรแบบนี้แหละก็คือแบบนาฬิกาสายเหล็กใช้งานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตัวนี้มันจะทำเป็นสีดำทั้งเรือนคือสายก็ดำตัวเรือนก็ดำหน้าปัดก็ดำนะครับแต่จะให้เข็มวินาทีเป็นสีแดงหน่อยจะได้ไม่จมนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะออกอารมณ์ประมาณแบบผู้ชายแบบเข้มๆมันแมนหน่อยนะถ้าเกิดชอบสไตล์นี้ดูตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็สเปคค่อนข้างจะถือว่าโอเคนะในระดับพันกว่าบาทคือกันน้ำได้ถึง50 เมตรนะแล้วก็มีพรายน้ำส่องสว่างในที่มืดเป็นนาฬิกาใช้ถ่านครับถ่านนี่โคตรเปลี่ยนง่ายเลยครับคือถ่านเบอร์บ้านๆเลยคือขอให้เจอร้านที่แบบไว้ใจได้นะถ่านมันมีขายทั่วไปเบอร์แบบนี้ให้เขาเปลี่ยนให้นะครับเพราะฉะนั้นใช้งานง่ายๆเปลี่ยนถ่านง่ายๆชีวิตมันก็จะง่ายๆตามไปด้วยนะครับอ่ะดูนิดนึงนะครับ นี่ครับตัวเรือนนะสีดำเห็นไหมฮะดำทั้งเรือนนะนี่ดำนะขอบดำหน้าปัดดำดำปีเลยล่ะอันนี้นี่มายมเป็นแบบนี้นะ ตัวเรือนประมาณ 4.3 เซนติเมตรนะวัดจากซ้ายไปขวาไม่รวมมายมนะคือไซส์มาตรฐานในคาทั่วไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความยาวสายให้มายาวมากนะครับถ้าไม่หนักเกิน100โลพี่ว่าไม่ต้องตัดถ้าเกิน100โลเอาง่ายๆเรียกไงเดียถ้าเกิน100โลเนี่ยอาจจะต้องมาดูว่ามันจะใส่ได้ไหมแต่ถ้าไม่เกิน100โลพี่ว่าใส่ได้อะต้องตัดสายด้วยนะอันนี้ตรงๆเลยนะ บานพับเป็นแบบแกะเอานะ เนี่ยใช้งานง่ายๆสายตัดก็เก็บข้อไว้ด้วยนี่เป็นสินค้าใหม่ครับเบิกจากสต็อกของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์มาครบๆหมดเลยนะครับพอดีกำลังจะเตรียมส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเลยตั้งเวลาวันที่ให้พี่เขาหมดแล้วนาฬิกาทุกเรือนนะครับก่อนส่งพี่เองเลยนะเป็นคนตรวจคุณภาพก่อนใส่กล่องพี่เป็นคนตรวจคนเดียวเลยนะเพราะว่าคือจากประสบการณ์ที่ขายนาฬิกามานานช่วยพ่อตั้งแต่สมัยพ่ออยู่นะแล้วก็ช่วยพ่อตรวจนาฬิกาเวลามาส่งตรวจมาโอ้เป็น10 ปีเพราะฉะนั้นอย่างน้อยอะคือมันแบบคือมันเห็นทุกวันน่ะมันจับจับตบหยิบหยิบมันจะดูออกถ้าอันไหนมี defect เนี่ยพี่จริงๆพี่คัดออกแต่ตอนบริษัทส่งมาแล้วทีแรกแล้วถ้าเกิดตอนจะแพ็คของลงลังเนี่ยถ้าเจออีกเนี่ยพี่ก็คัดออกเห็นท่าไม่ดีพี่แยกทิ้งเอาไปก่อนเลยนะเอาไปคืนเขาหมดเลยนะคือเอาง่ายๆเอาให้มันสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับผมคือเอาของดีไปให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะครับผมอย่ามานั่งแก้ปัญหากันทีหลังเอาอย่างนี้ตรงๆเลยนะ โอเคประมาณนี้แล้วนะ ครับสนใจครับเหมือนพี่เขานะครับพี่เขาใช้วิธีโทรมาสั่งนะครับเพราะว่าทางนู้นอาจจะสัญญาณหรืออะไรอย่างเนี้ยไม่สะดวกนะครับก็เลยใช้โทรมาสั่งเอานะครับผม โทรมาสั่งได้ ตามเบอร์ข้างบนที่แจ้งไว้หรือ add ไลน์ตามเบอร์หรือ add ไลน์จากที่เขียนไว้ข้างบนได้นะครับหรือจะสั่งทางไหนก็เอาสะดวกครับจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้ครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี19นะครับข้างในซอยเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นปีใหม่ไม่ปิดนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่ร้านตลอดนะครับหลักร้านมาได้ตลอดเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้า เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเจอกันเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่คิดอะไรนะจะได้ไม่คิดถึงกันมากเพราะเจอกันทุกวันนะครับขอบคุณมากครับ Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ